ทะคือพ่อ คือครู คือผู้ให้ น้ำพระทัยใสสะอาดดั่งหยาดฝน พระทรงมีคำว่าให้เต็มกมล ที่ท่วมท้นเพื่อประชาทุกนาที พ่อทรงมีน้ำพระทัยที่ประเสริฐ ก่อให้เกิดนักเรียนมีเกียรติศรี เด่นการเรียนคุณธรรมนำชีวี ใช้วิถีแห่งทางอย่างพอเพียง เพื่อรับรางวัลพระราชทานนี้ สร้างความดีล้ำค่าพาชื่อเสียง วันนี้ภูริชยาพร้อมน้อมนำเรียง แบบอย่างเยี่ยงตามรอยพ่อก่อความดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพริชยาพิมพ์ปรุ ชื่อเล่นชื่อน้องจ๊ะจ๋า ปัจจุบันอายุ 10 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนอนุบาลขามสแกแสงศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ค่ะ ดิฉันโชคดีที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินไทย ลูกหลานย่าโมแห่งเมืองโคราช และมีครอบครัวที่ให้ความอบอุ่น ความรัก และความเข้าใจ ถึงแม้จะไม่ร่ำรวย แต่พวกเราก็อยู่กันอย่างมีความสุข ฉันมีคุณพ่อชื่อว่านายไกรสอนพิมพ์ปรุ ประกอบอาชีพลูกจ้างเรือพาณิชย์ และมีคุณแม่ชื่อว่านางชนิดาพิมพ์ปรุ ประกอบอาชีพนางพยาบาล อยู่ที่โรงพยาบาลขามสแกแสง เป็นนางฟ้าใส่ชุดสีขาวของผู้ป่วย และมีน้องที่น่ารักอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าน้องจันเจ้าค่ะ ทุกท่านคะ คนเราเกิดมาย่อมแตกต่างกัน แต่การได้รับโอกาสไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทุกคนจะทำได้ คือการทำความดี ในโอกาสที่ดิฉันได้เข้ารับการประเมินนักเรียน เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ดิฉันไม่ได้เก่งไปในทุกด้าน แต่ดิฉันใช้ความตั้งใจ มานะขยันหมั่นเพียร และพัฒนาทุกด้านเมื่อได้รับโอกาสค่ะ
ส่วนในด้านการเรียนของดิฉัน ดิฉันตั้งใจเรียนและมีความขยันหมั่นเพียรต่อการศึกษาเล่าเรียน เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ทำให้มีผลการเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 เฉลี่ย 4.00 ค่ะ และด้านความประพฤติคุณธรรม จริยธรรม ดิฉันมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นคนที่มีระเบียบวินัย มีความประพฤติเรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ มีน้ำใจต่อผู้อื่น และมีจิตอาสาช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ดิฉันรักพ่อ รักแม่ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ และบิดามารดา จนได้รับคัดเลือกเป็นลูกกตัญญู ในปีการศึกษา 2565 ค่ะ ส่วนด้านผลงานดีเด่นด้านวิชาการ ดิฉันได้รับโอกาสที่ดี และการสนับสนุนส่งเสริมจากคุณครู ทำให้เป็นตัวแทนของนักเรียนในการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ มีความรู้ความสามารถหลากหลายทั้งด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา มีความสามารถด้านภาษา การอ่านทำนองเสนาะ การแต่งบทร้อยกรอง ประเภทกลอนสี่ การเขียนเรียงความ จนทำให้ดิฉันได้รับโล่รางวัลที่ 3 พร้อมเงินรางวัล 6,000 บาท การเขียนเรียงความ สังคมไทยในมือแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมีความสามารถในด้านการพูด จนได้รับคัดเลือกเป็นประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ในรายการเสียงตามสาย ศูนย์ข่าวสารของโรงเรียน และเป็นตัวแทนนักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน อาทิ เป็นผู้นำนักเรียนในการปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง ร่วมกับพี่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นผู้นำนักเรียนในการอ่านคำฉันไหว้ครู ปี 2565 เป็นตัวแทนนักเรียนในการจัดแสดงไซโชว์ของโรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง ในงานสัปดาห์วิทย์คิดสนุกปลุกประวัติศาสตร์ไทย ปีการศึกษา 2565 และดิฉันเชื่อแน่ว่าตัวเองมีคุณลักษณะพื้นฐานที่ดีที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ดิฉันมีความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทยได้เป็นอย่างดี คิดคำนวณถูกต้องตามระดับชั้น สร้างสรรค์ผลงานและชิ้นงานจากการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีความเป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และมีความรู้และทักษะพื้นฐานตามระดับชั้นการศึกษา พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนเสมอมา ส่วนด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน ดิฉันมีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ สามารถผลิตชิ้นงานและทำใบงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง สวยงาม สามารถเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนในชั้นเรียนได้ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับของทุกคน และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในฐานะที่เป็นเด็กไทยคนหนึ่ง ดิฉันรัก เคารพ และเทิดทูนในสามสถาบันหลักของชาติ มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเข้าร่วมกิจกรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ครอบครัวของดิฉันดำรงชีวิตอย่างพอเพียง อยู่กับธรรมชาติ พ่อ แม่ และคุณครูสอนให้ดิฉันรู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันสิ่งของ รู้จักการเป็นผู้ให้ เพราะการให้จะทำให้ความเห็นแก่ตัวของคนในสังคมลดน้อยลง ดิฉันชอบอาสาทำงานช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำงานเพื่อส่วนรวม ความใฝ่ฝันของดิฉันคือ อยากเป็นคุณหมอ ไม่ใช่ความฝันที่บอกเล่าเพื่อความสวยหรู แต่เป็นความมุ่งหวัง เป็นอาชีพที่ดิฉันอยากทำในอนาคต อยากช่วยเหลือชีวิตคน แม้วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร แต่ดิฉันจะเป็นคนดี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด จะตั้งใจเรียนและอดทนต่ออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต และจะพัฒนาปรับปรุงตนเองต่อไป เพราะความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
จากเด็กน้อยบ้านไกลใจมุ่งมั่น ก้าวตามฝันสู้อดทนไม่หวั่นไหว จะฝ่าฟันทำความดีด้วยหัวใจ ก้าวเดินไปตามรอยพ่อที่พอเพียง ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ